ผู้หญิง วันนี้ เติมรักให้โลกสดใส เติมสิ่งใหม่ๆ ให้กับสังคม เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดี ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับโลกเรา ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้หญิงถึงผู้หญิงมาแล้วนะคะ เริ่มต้นรายการวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของสิทธิสตรีกันดีกว่านี่นะขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปที่ปักกิ่งประเทศจีนนะคะเขาบอกเลยว่าเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ
อืม ค่ะ
คุณตำรวจที่กรุงปักกิ่งได้ออกข้อกำหนดสำหรับสาวๆ
อืม
ที่เดินทางโดยยวดยานสาธารณะนะคะ ให้สวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่แนบเนื้อโชว์สัดส่วน
อ่า
พร้อมทั้งขอร้องไม่ให้พวกเธอสวมใส่กระโปรงสั้นออกนอกบ้านด้วย
อ่า
ยังไงเนาะ
และเหตุผลก็คือเพื่อป้องกันพวกเธอไม่ให้โดนล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
อืม
แต่พอมีข้อกำหนดนี้ออกมานะคะ ก็มีผู้ออกมาแสดงความเห็นเลยค่ะว่าการทำเช่นนี้
อืม
ไม่น่าจะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ และสิ่งที่ควรจะทำมากกว่าก็คือออกกฎหมายลงโทษผู้กระทำผิดให้หนักขึ้นกว่าเดิม
เออ
ในปัจจุบันนะคะ เท่าที่เราทราบมาการลงโทษสูงสุดสำหรับผู้กระทำการล่วงละเมิดทางเพศในปักกิ่งก็คือการขังคุกเป็นเวลา 15 วันเท่านั้นเอง
ค่ะ
อ๋อเออนี่ก็ยังขังคุกนะบ้านเราปรับ500หรือเปล่า
นะคะ เท่านั้นเองนะคะ
เออ
อืม
ไปต่อกันที่ประเทศคองโกมีชื่อเต็มว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกอยู่ในทวีปแอฟริกากลางค่ะ
อืมอืม ค่ะ
ที่นี่เนี่ยนะคะเคยได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่งการข่มขืนของโลกเลยทีเดียวเรียกว่ามีการกระทำรุนแรงทางเพศต่อผู้หญิงเกิดขึ้นบ่อยมาก
ว้ายทำไมงี้ อ่า
และในประเทศนี้เนี่ยนะคะ เวลามีล่วงละเมิดทางเพศเกิดขึ้นเนี่ยผู้หญิงนะจะถูกโทษว่าเป็นคนผิดเช่น
อืมอืม อืม
ผิดเพราะสวยเกินไป
อะไรยะ
จริงนะหรือผิดเพราะมองเพศตรงข้ามด้วยสายตาที่เชิญชวน
โอ้ย
เอา
และผู้หญิงคนไหนที่ถูกข่มขืนนะคะ ใครที่ถูกข่มขืนจะถูกมองเลยว่าหมดคุณค่า แล้วก็จะถูกสังคมรังเกียจ ใครรังเกียจเธอบ้างสมาชิกในครอบครัว
อืม
โอ้ยตายละ
อืม
หรือแม้แต่คนที่ทำการล่วงละเมิดทางเพศพวกเธอนั่นแหละ
เออ
อ๋อ
ทำเองก็ยังมารังเกียจพวกเธอเอง
ทำไมล่ะ
เอาอีป้า
ผู้หญิงที่เป็นเหยื่อหลายคนนะคะ ออกมาให้ความรู้สึกเลยว่า พวกเธอบอกเลยนะคะว่าความเลวร้ายที่ตามมากับการล่วงละเมิดทางเพศโหดร้ายยิ่งกว่าการถูกล่วงละเมิดทางเพศซะอีก
เออ
แต่ข่าวดีก็คือมีองค์กรหนึ่งนะคะมีชื่อว่าองค์กร
เออเออ
IRC ค่ะ องค์กรนี้เนี่ยล่าสุดได้นำวิธีบำบัดด้วยการพูดคุยปรึกษาแบบกลุ่ม
ค่ะ
มาทดลองใช้กับเหยื่อความรุนแรงทางเพศในประเทศคองโกแล้วก็เขาบอกว่าได้ผลดีมากๆเลยนะคะ
อืม
วิธีการของเขาก็คือเขาจะให้คนที่เป็นเหยื่อล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยนะคะไปรวมกลุ่มเพื่อพูดคุยระบายให้กับนักบำบัดซึ่งจะฟังปัญหาของพวกเธออย่างตั้งใจมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
อ่า
นอกจากนี้จะมีการพูดเพื่อถอนความคิดในแง่ลบซึ่งเกิดจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย
เออ
แล้วเขาบอก
เนาะ
เออ
ว่าที่สำคัญที่สุด
อืม
การบำบัดเป็นกลุ่มเนี่ยดีคือว่าคนที่ไปรับการบำบัดเนี่ยนะคะจะได้รับกำลังใจจากคนอื่นๆที่ไปร่วมบำบัดในขณะเดียวกันก็จะได้มีโอกาสให้กำลังใจคนอื่น
ค่ะ อ่า อืมอืม
อ๋อ
เออ
จุดนี้เนี่ยทำให้พวกเธอรู้สึกดีมากจริงๆ
ดีค่ะ
อืม
ทางองค์กร IRC ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำงานเพื่อมนุษยชนทั่วโลกเลยนะคะเขาบอกว่าวิธีบำบัดแบบกลุ่มนี้ให้ผลในการเยียวยาสูงกว่าการบำบัดพูดคุยปรึกษาแบบตัวต่อตัวถึงเกือบ2เท่าเลยทีเดียว
อืมอืม
และความหวังในอนาคตก็คืออยากจะให้วิธีการบำบัดแบบกลุ่มนี้
อ่า
อยู่ในสถานพยาบาลทั่วไปในคองโก
เออ
แล้วก็มีความคิดแผนการอนาคตที่จะนำไปใช้ในประเทศอื่นๆที่มีปัญหาคล้ายๆกับคองโกด้วย
ค่ะแสดงว่ามันได้รับผลดี
ดีจัง ได้ผลดี
อืม
นะคะ
มากๆค่ะ
กลับมาที่เมืองไทยนะคะความที่เรื่องของความรุนแรงเนี่ยเป็นไปทั่วโลกจริงๆนะคะประเทศเราก็มีเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะคะก็เลยมีการรณรงค์ทุกรูปแบบค่ะแล้ววันนี้นะคะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะสาขาวิชานาฏศิลป์และคณะศิลปกรรมศาสตร์ก็เลยร่วมจัดทำการแสดงชุดนี้ชุดหนึ่งขึ้นมาเป็นนาฏศิลป์เพื่อสังคมเป็นนาฏศิลป์นะคะปกติเราจะเห็นละครเวทีเราจะเห็นการแสดงซึ่งแสดงออกถึงเรื่องของความรุนแรงหรือการรณรงค์ยุติความรุนแรงแต่ครั้งนี้เป็นนาฏศิลป์ค่ะที่จัดทำขึ้นมาโดยอาจารย์บอกเลยบอกว่าอาจารย์ผู้กำกับการแสดงและออกแบบการแสดงนะคะอาจารย์นิวหรือว่าดารินีชำนาญหมอบอกเลยค่ะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยการนำเสนอเรื่องของการแสดงที่ไม่เพิกเฉยแล้วก็ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้หญิงที่ถูกกระทำความรุนแรงเนี่ยเราจะเห็นอยู่บ่อยๆแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการสร้างสรรค์การแสดงอีกแง่คิดหนึ่งและการแสดง
ค่ะ ค่ะ
นาฏศิลป์นี้นะคะให้เข้าชมฟรี2วันคือ10กับ11กรกฎาคมที่หอดนตรีและการแสดงอโศกมนตรีชั้น4อาคารนวัตกรรมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะก็ใครสนใจสำรองบัตรที่นั่งได้
อืม
0891431433 นะคะ
อืม
ก็เข้าชมฟรีได้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่คือตัวอย่างหนึ่งเดี๋ยววันงานเราก็จะไปเก็บภาพแล้วก็ลองสัมภาษณ์บุคคลที่ไปชมนี่เป็นโปสเตอร์งานนะคะ
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าคุยกันเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะการกินยา
ค่ะ
เออ
เอาบางคนหักยาก่อนกิน
มี
อ้าวมี
หักย
หักยา
บางคนกินน้ำมากเกินไปตอนกินยาก็ไม่
า
เหรอ
ดี แล้วทำไมเวลากินยาต้องนั่งตัวตรง
เออ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันเรื่องนี้
เออ
ค่ะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
SMS วันนี้นะคะขอความเห็นของคุณผู้ปกครองโดยเฉพาะพ่อแม่หรือคุณครูก็ตามนะคะ
อืม
ถ้าลูกหรือว่าเด็กมาถามเรื่องเพศจะทำยังไง
อ่า
นี่ก็มี SMS มาบอกมาแชร์กันแล้วนะ
ฮะ
ค่ะ
ถ้าถามเรื่องเพศคุณจะทำยังไงลองบอกเราสิคะ
ค่ะ เป็น
ความกังวลว่าท้องหรือเปล่าจะเกิดมากกับผู้หญิงเพราะต้องเป็นคนที่อุ้มท้องและเลี้ยงดูเด็ก
รักเป็น ปลอดภัย รักใครให้รักเป็น รักเป็น ปลอดภัย รักใครให้รักเป็น รักเป็น ปลอดภัย
ผู้หญิงและผู้ชายต้องคำนึงเสมอว่าทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์มีโอกาสท้องได้ถ้าไม่ป้องกัน
กลับมาคุยเรื่องการกินยาค่ะนิตยสารสลิมมิ่งเอามาลงไว้นะคะลองฟังดูว่าเราเคยทำผิดกันบ้างไหม
ค่ะ
อืม
บางคนบอกขอหักยากินได้ไหม
เออเออ
เพราะจะได้ค่อยๆทยอยไปไง
อ๋อเม็ดมันใหญ่
โอ้ย
ไม่ดีนะคะเพราะ
เอาเห
เอาเหรอ
ว่ามัน
รอ
คะ
จะมีผลกระทบต่อการรักษาค่ะเพิ่มผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นด้วยนะเพราะยาบางยาเขาก็แหมคิดมาแล้วว่าคุณต้องกินเม็ดเท่านี้
เออ เออมันต้องเท่านี้อ่ะ
พอหักไปบางทีก็เศษเสี้ยวออกไปหรืออะไรเงี้ย่เวลาที่มันละลายในกระเพาะอาหารมันอาจจะเคืองได้เช่นกันกลืนยาโดยไม่กินน้ำบางคนบอกอู้แต่หาน้ำไม่เจอกลืนๆไปแล้วกันมี
ใช
โอ้เก่ง
น้ำลายอยู่
มีนะผู้ชายชอบกินแบบเนี้ย
เก่งนะ
เวลาแคปซูลเนี่ยปรึ๊
ค่ะ
เออ
ดอ้าวอันนี้ก็ทำร้ายหลอดอาหารเป็นอย่าง
ยิ่งยาก
โอ
มาก
โอ้
และไม่สามารถทำให้ยาละลายได้บางยาบางตัวต้องใช้น้ำในการ
้
น้ำ
ทำละลายนะคะมันก็ไม่ละลายมันก็ค้างคอกันอยู่นั่นน่ะและต่อไปใช้เครื่องดื่มอื่นในการกลืนยานอกจากน้ำ
ค่ะ
อ่า
เออ
อย่างเช่นน้ำผลไม้น้ำชาน้ำอัดลมก็อาจจะมีผลเสียและผลข้างเคียงต่อยาที่คุณกินเข้าไปได้น้ำเปล่าเถอะนะคะ
อ๋อ
ดื่มยาโดยดื่มจากขวด
ค่ะ
บางคนเอากระดกเอา
เออ
อ๋อ
แล้วคุณรู้ได้ไงคะว่าคุณกระดกไปเท่าไหร่
เออจะพอดีหรือเปล่าใช่
เนาะ
โดสมันมากไปหรือมันน้อยไปหรือเปล่า
หนึ่งช้อนชาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
และที่สำคัญมันจะทำให้ยาที่เหลือในขวดคุณเนี่ยเสื่
เสียเปล่า
อมประสิทธิภาพ
เนาะ โดนน้ำลาย
ได้เชื้อแบคทีเรียอะไรของเราไป
ถูกเพราะมันอยู่กับปากเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะนึกออกไหมไม่ควรต่อไปดื่มน้ำตามมากๆมากไปก็ไม่ดี
อืม อ่า
เอาเหรอ
ทุกอย่างต้องสมดุลแม้กระทั่งการกินน้ำจากการกินยาก็ตามเพราะว่าจะทำให้กรดเกลือในกระเพาะอาหารเจือจางลงก็มีผลต่อการดูดซึมยาเช่นเดียวกัน
ค่ะ เอา อืมอืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประมาณสักเท่าไหร่1เม็ดก็ประมาณสัก1แก้ว
ค่ะ
ประมาณอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
บางคนบอกเอายาขมกินยังไงดี
เออ
เออ
เขามีเทคนิคค่ะยาขมวางไว้ปลายลิ้น
อ๋อเหรอ
อ้าวเหรอ
อ๋อต้องอย่างนี้
ปลายเพราะว่าปุ่มรับลิ้นของเราอ่ะ
เออเออใช่ไหม
ค่ะ
มันจะมีปุ่มตรงนี้รับรสขม
รส อ่า
รับรสเปรี้ยวรับรสเผ็ดอะไรอย่าง
หวานรส
เออใช
เงี้ยนึกออกไหมเ
เออเออเอา
่
พราะฉะนั้นปลายลิ้น
ไปลิ้น
แต่ถ้าสมมติแต่ดิฉันเทคนิคส่วนตัวนะดิฉันต้องกินน้ำก่อนแล้วก็ใส่ยาเข้าไปแล้วกิน
เออ
กลืนไป
น้ำตบอีกทีนึง
อ๋อก็ไม่โดนอะเนาะ
เลย
ใช่มันจะไม่โดนอะไรเลยนะทานยาเม็ดต้องดื่มน้ำเช่นเดียวกันนะคะและที่สำคัญคือถ้าน้ำอุ่นก็จะดีเพราะมันจะไปช่วยการในการดูดซึมยาและย่อยลงสู่กระเพาะอาหารได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เวลาดื่มน้ำเปล่าค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าน้ำเปล่าดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
แล้วเวลากินยาควรนั่งตัวตรงค่ะ
เออทำไมคะ
เพราะว่ายามันก็จะไหลจากนี้นะคะลงไปสู่กระเพาะอาหารโดยตรงมากขึ้น
อืมอืม
แล้วกินยาเสร็จอย่าเพิ่งนอนมันอารมณ์คล้ายๆกรดไหลย้อนนะคะคุณ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ยาที่มันควรจะต้องไปละลายใช่ไหมมันก็จะย้อนขึ้นมาค่ะเพราะฉะนั้นกินยาเสร็จเดินสัก
อ่า อ๋อ
1-2 นาทีก่อน
อ๋อเนาะเนาะ
อ๋อค่ะไม่ต้องรีบกิน
ให้ยาเดินเล่นก่อน
เออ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 
อย่าเพิ่งรีบนอนเพราะมัน
ให้เข้าที่นิดนึงเออ
ถูก
ค่ะ
เออเออเออ
นะคะอ้าวขอบคุณสลิมมิ่งค่ะ
เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวเป็นย้อนขึ้นมาอีก
ถู
ตื่นขึ้นมาทำไมมีเม็ดเม็ดอะไรอยู่แถวจมูกด้วยอะปากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นะคะ
อืม
เอามาดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเรื่องนี้เรื่องของปัญหาเรื่องเพศศึกษาซึ่งเราทำโครงการอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โครงการ Young Love รักเป็นปลอดภัยนะคะเขาบอกว่าหนึ่งปัญหาของเรื่องเพศศึกษาก็คือบรรดาผู้ปกครองหรือว่าครอบครัวเนี่ยไม่กล้าที่จะคุยเรื่องเพศกับลูก
ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีโครงการหนึ่งที่เรียกว่าโครงการโรงเรียนพ่อแม่
อ่า
อบรมพ่อแม่ให้พูดคุยเรื่องเพศศึกษากับลูกค่ะ
เออดีสิ
เขาก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปคุยกับพ่อแม่แล้วก็ไปสร้างทัศนคติให้บรรดาคนในชุมชนนะคะให้ปรับตัวแล้วก็ปรับใจด้วยว่าเรื่องเพศศึกษาเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็น
อืม อ่า
ค่ะ
โดยเฉพาะเพศศึกษากับวัยรุ่นหรือวัยเรียนเนี่ยนะคะตัวอย่างอย่างที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมหลากหลายอย่างอย่างเช่นเส้นชีวิต
อืม
คำว่าเส้นชีวิตเนี่ยคือเขาจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของทางร่างกายอย่างเช่นเรื่องรูปร่างผิวพรรณเรื่องขนาดอวัยวะเพศโดยแต่ละคนก็จะนำข้อมูลที่ลูกๆเคยมาถามมารวบรวมวิเคราะห์ลูกบางคนอาจจะกังวลเรื่องรูปร่างบางคนอาจจะกังวลเรื่องของขนาดที่มันใหญ่ขึ้นมีขนมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกอันนึงคือเลือกข้างโดยตั้งคำถามขึ้นมาแล้วแบ่งฝ่ายตอบในมุมของพ่อแม่ที่มีลูกชายกับพ่อแม่ที่มีลูกสาว
อืม อืม อ่า
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเจอลูกชายพกถุงยางพอรับได้แต่ถ้าลูกสาวพกถุงยางรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ถ้าขอเงินไปซื้อถุงยางยิ่งรับไม่ได้ใหญ่จากนั้นก็ช่วยกันวิเคราะห์ว่าทำไมล่ะทำไมถึงรับไม่ได้เอาวิเคราะห์กันระหว่างฝ่ายพ่อแม่ที่มีลูกชายกับฝ่ายพ่อแม่ที่มีลูกสาวนะคะ
อ่า อ่า เออเออ
ย้อนรอยวัยรุ่นอันนี้สำคัญและจำเป็นมากเปรียบเทียบเรื่องวัยรุ่นสมัยพ่อแม่เคยทำแต่ผู้ใหญ่ไม่ชอบ
เออ เออ
ปรากฏว่าคำตอบที่ออกมาเหมือนกับที่ตอนปัจจุบันเลยที่ไม่
เหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ลูกชอบที่ไม่ชอบให้
เออ
เห็นป่ะ
ลูกทำ
เออ
ก็ทำให้ผู้ใหญ่เปิดใจมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนวิธีคุยกับลูกสามารถคุยได้ทั้งเรื่องเพศแล้วก็เรื่องแฟนไง
เออ อ่
เออดี
นะคะ
า
อ่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือคำถามเรื่องเพศ
อ่า
อันนี้ให้พ่อแม่ช่วยกันคิดว่าถ้าลูกถามแล้วจะตอบยังไง
อ่า
อย่างเช่นรู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงคนไหนบริสุทธิ์อันนี้ลูกผู้ชายจะมาถามพ่อแม่ใช่ไหม
อ่า
หรือบางคำถามเช่นช่วยตัวเองคืออะไรอะไรหรือบางคำถามเช่นเขาเรียกอะไรบางอย่างไม่กล้าที่จะหันหน้ามาเล่าให้พ่อแม่ฟังอะไรเงี้ยต้องหันไปถามเพื่อนจนได้รับข้อมูลผิดๆถ้าเพื่อนตอบไม่ถูกหรือว่าได้ข้อมูลมาไม่ถูกนะคะก็ตั้งตัวไม่ทันก็แนะนำลูกไปบอกว่าถ้าตอบไม่ได้นะ
อืม อืมอืม อืม
ค่ะ
อืมอืม
ให้แนะนำลูกไปว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวไปถามหมอก่อน
เออเออเออ
อีก 2วันขอเวลาอีก2วันเดี๋ยวกลับมาตอบ
เออ เออเออ
อันนี้เนี่ยมันจะทำให้เด็กเข้าใจว่าเฮ้ยเรื่องที่เขาถามไม่ใช่เรื่องไร้สาระ
อ่า
เรายังใส่ใจและเห็นใจและสนใจและเดี๋ยวเราจะหาคำตอบมาให้นะคะ
เออ เออดีนะ
อีกข้อหนึ่งคือทำแบบนี้กับลูกบ่อยไหมเช่นฟังตัวอย่างบทสัมภาษณ์จากวัยรุ่นที่ไม่ชอบคำพูดของพ่อแม่
เออ เออ
แล้วช่วยการปรับเปลี่ยนคำพูดกับลูกใหม่
ค่ะ
เออ
เช่นเขาก็ไปสัมภาษณ์วัยรุ่นมาว่าไม่ชอบที่พ่อแม่พูดอย่างนี้เราไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ลองเอาไปปรับแล้วเอ๊ะปรับใหม่แล้วก็กลับเข้าไปพูดกับลูกของตัวเองใหม่
อื
แต่
ม
นะคะ
ความหมายเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ความหมายเหมือนเดิม
สอนเหมือนเดิมบอกเหมือน
เออเฮ้ยดีอ่ะจังหวัด
นะ
เดิม
เพชรบุรีดีอ่ะ
อ่ะ ลองฟังเสียงสัมภาษณ์ดู
เออ
ค่ะ
อยากให้คิดว่าถ้าเราไม่พูด ตรงๆหรืออธิบายให้ลูกไม่ได้ ลูกก็จะไปหาข้อมูลที่อื่นที่มันไม่ใช่หรืออาจจะลูกจะไปลองของจริงในกับเพื่อนไปมีเพศสัมพันธ์จริงๆกับเพื่อน
ลูกคนโตตอนนี้ค่ะเขาก็จะมีเรื่องเพศสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือก็จะแนะนำให้ลูกรู้จักการใช้ถุงยางอนามัยค่ะ
แม่จะต้องไม่ตำหนิก่อนอันดับแรกสองเวลาพูดจะต้องพูดเชิงบวกคือพูดถึงความห่วงใยก่อนและถึงจะใช้เหตุผลกับลูกว่าเพราะอะไร แม่ห่วงนะไปไหนมากินข้าวหรือยังไปอาบน้ำก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน ซึ่งคำพูดอย่างเงี้ยมันจะทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับแบบว่าเข้ามาบ้านแล้วอบอุ่นมีอะไรอยากจะพูดอยากจะเปิดเผยให้พ่อแม่รับรู้
ครบถ้วนกระบวนความดี
ดีอ่ะ
คืออย่าเพิ่งด่า
มาก
เออ
หรือถ้าด่าไปแล้วต้องช่วยแก้ปัญหา
ค่ะ
เออ
ต้องใช้คำว่าด่าเพราะด่าทุกบ้านจริงๆ
เออ
เราด่าเพราะรักอ่ะ
แต่ต้องช่วยลูกแก้ปัญหาด้วยนะคะ
อ่า นะคะ
สำหรับเรื่องเกี่ยวกับโครงการที่ว่าบางทีพ่อแม่ดูอย่างเนี้ยเอาเฮ้ยเราอยากทำอย่างนี้บ้างอ่ะเราอยากมีคนอบรมด้วยเนี่ยเดี๋ยวรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงเนี่ยนะคะก็จะมีโครงการต่อเนื่องไปจากว่าที่เราไปอบรมกับเด็กๆวัยรุ่นแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะเดินสายไปหาคุณพ่อคุณแม่ด้วยเพราะอย่างที่บอกก็คือหน่วยงานที่สำคัญเลยก็คือพ่อแม่โรงเรียนและตัวเด็กเอง
ใช่
ซึ่งจะต้องเข้าใจเรื่องเพศแบบนี้ให้ถูกต้องค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราดูต่อไปนะเป็นคอลัมน์ที่คุณสุจิตวงศ์เทศได้เขียนไว้ตั้งแต่เมื่อวานที่พี่เกดยกข่าวมาวันนี้นะคะคอลัมน์ชื่อว่าสยามประเทศไทยนะหัวข้อเรื่องก็คือเซ็กในไทยและในสากลโลกค่ะ คุณสุจิตบอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยมักมีทัศนะทางลบในเรื่องเซ็กแล้วก็ทำให้บรรดาครูแล้วก็ผู้บริหารในสถานศึกษาเนี่ยไม่ยินดีที่จะร่วมมือที่จะทำโครงการเพศวิถีศึกษาเพื่อเยาวชนโดยส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธการสอนเรื่องเพศศึกษานะคะแล้วถ้าเกิดจำเป็นต้องสอนเนี่ยสอนแบบไหนสอนแบบจำใจต้องสอนหรือสอนไปประชดไปกันแน่กันไหนลูกศิษย์ไปพูดไปถามไปนะคะเพราะประเทศไทยยังคงมีความเชื่อต่อๆกันมาว่า
อืม อืมอืม อืม ค่ะ
เรื่องเพศในสังคมไทยไม่พูดกัน
เออ
เป็นเรื่องที่เขาไม่คุยเป็นเรื่องที่มันอยู่ เฉพาะในบ้านมันอยู่เรื่องแค่เรื่องเตียงเท่านั้นไม่ใช่มาคุยกันเปิดเผยนะคะ
เออ เออ
ทีนี้เนี่ยคุณสุจิตบอกว่าทางสังคมตะวันตกหรือว่าประเทศที่พัฒนาแล้วหรือบางทีเนี่ยเราก็รู้ว่าบางประเทศเนี่ยเป็น free sex free sex นี่ไม่ใช่เรื่องของการมั่วเซ็กนะคะแต่เขาเปิดเผยเรื่องเซ็กเขาคุยเรื่องธรรมชาติที่เกี่ยวกับเซ็กและเพศสัมพันธ์ทั้งหมดนะคะหรือบางประเทศอย่างญี่ปุ่นเราจะเห็นว่าวัฒนธรรมเขาแข็งแกร่งมากวินัยสูงมากและในขณะเดียวกันเรื่องท้องในวัยเรียนก็น้อยมาก
อืม ค่ะ อืม
ถึงแม้ว่าเขาเป็นประเทศที่อยู่ในแถบเดียวกับบ้านเราแล้วก็เชื่อในแบบเดียวกันเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยดูง่ายๆเลยว่าท้องน้อยกว่าเพราะอะไร
อืม
เป็นประเทศที่มีวินัยค่ะมีวินัยเคร่งครัดกับตัวเองมากเทียบอีกง่ายๆอย่างช่วงในบ้านเราเนี่ยเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เราจะมีการรณรงค์เรื่องของเมาไม่ขับอุบัติเหตุใช่ไหมแต่สุดท้ายยอดมาตายเป็นเบือเลย
อืม อืม ค่ะ เออ
แต่บ้านเขาไม่ต้องรณรงค์ขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้มีใครตายเยอะขนาดนั้นด้วยเป็นเรื่องวินัยนะฮะ
อืม อืม
ส่วนเรื่องสถานบริการทางเพศเนี่ยก็เห็นชัดๆเหมือนกันบ้านเราเนี่ยทำเป็นว่าปากว่าตาขยิบ
อืม
ผู้ใหญ่ไม่พูดถึงแต่ถามว่ามีไหม
อืม นี่สิ
เต็มไปหมด
รู้จะไปด้วยเหรอที่ผู้ใหญ่อะ
นั่นแหละ จะขึ้นตรงไหนก็ขึ้นได้ตลอดที่สำคัญไม่มีการห้ามไม่มีการจำกัดบางทีใกล้วัดใกล้โรงเรียนเป็นข่าวถมเถไป
เออใช่
อืม
แต่ผู้ใหญ่ไม่ลงมาทำอะไรเลยทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะคะซึ่งนี่แหละทำให้ปัญหาทางเพศบ้านเราเนี่ยมันกระพือขึ้นไปเรื่อยๆสุดท้ายคุณสุจิตบอกเลยว่าถึงเวลาแล้วที่ครูผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องมีการสอนเรื่องเพศศึกษาไม่ใช่ต่อต้านและเอาความเชื่อเรื่องวัฒนธรรมไทยซึ่งมันแบบเป็นเรื่องที่บางทีเอามาอ้างเนี่ย
อืมอืม อ่า
เลิกพูดได้แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เห็นว่าเป็นคอลัมน์ที่ มีความคิดที่ดีแล้วก็เหมาะกับช่วงที่เราทำโครงการนี้แล้วไปวิจัยเจอมาว่ามันควรเป็นแบบนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
นะคนรุ่นขนาดคุณสุจิตก็ยังคิดแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นและเปิดใจยอมรับค่ะ
คะ ถูกต้อง ค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้ขออนุญาตไปพักสักครู่ช่วงหน้าคุณพ่อคุณแม่ค่ะเราจะวางแผนเรื่องการศึกษาให้กับลูกๆของเรายังไงดีสักครู่เดียวค่ะ
อืม
ค่ะช่วงนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเรามีวิธีวางแผนการศึกษาสำหรับลูกๆของคุณมาฝากเชิญชมเลยค่ะ
เราจะวางแผนเพื่อการศึกษาของลูกควรเริ่มอย่างไร วันนี้เรามีข้อคิดดีๆ จากที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินค่ะ
ควรเริ่มต้นจากค้นหาความเก่งของลูกก่อนนะครับ ดร.การ์ดเนอร์แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยากล่าวไว้ว่ามนุษย์จะมีความเก่งที่แตกต่างกันในแต่ละด้าน โดยความเก่งจะมีด้วยกันอยู่ 9 ด้านด้วยกันครับ ด้านภาษา ลูกเราอาจจะเป็นนักพูดนักเขียนทนายความที่เก่ง ด้านคำนวณเขาอาจจะเป็นวิศวกรนักบัญชีที่มีความสามารถ ด้านมิติสัมพันธ์เขาอาจจะเป็นสถาปนิกนักบินที่มีชื่อเสียง ด้านฉลาดเข้าใจผู้อื่นเขาอาจจะเป็นนักการตลาดที่ยอดเยี่ยม ด้านฉลาดเข้าใจตนเองเขาอาจจะเป็นนักจิตวิทยาที่สามารถช่วยเหลือคนได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีด้านคิดใคร่ครวญด้านกีฬาด้านธรรมชาติและด้านดนตรี เห็นไหมครับ ความฉลาดแต่ละด้านจะนำไปสู่อาชีพที่แตกต่างและความสำเร็จที่แตกต่างกันในอนาคตครับ
การเริ่มต้นวางแผนการศึกษาของลูกก็คือการค้นหาความเก่งของลูกนั่นเองค่ะ มาเริ่มต้นสร้างหลักประกันควบคู่กับการสร้างฐานะตั้งแต่วันนี้นะคะ
อ้าวค่ะวันนี้นะคะ SMS มาเยอะมากๆถ้าถามลูกเรื่องเพศจะทำอย่างไรเอานี้มาก่อน
ถ้าลูกมาถามเรื่องเพศ
ถ้าลูกมาถามเรื่องเพศจะทำอย่างไรนะจง
อ่าค่ะ
เออ
ดีใจที่ลูกมาถามเรื่องนี้กับคุณจริงเพราะถ้าลูกไม่ถามหรือลูกหรือคุณไม่คำตอบที่เหมาะสมเนี่ยลูกอาจไปแสวงหาคำตอบเองซึ่งอันตรายมาก
เออจริง อืมใช
ถูกต้อง
บ่อกความแตกต่างระหว่างเพศหญิงกับเพศชายและอธิบายเรื่องเพศสัมพันธ์ค่ะ
อ่
ค่ะ
ถ้าลูกมาถามนะให้ความเป็นกันเองกับลูกมากที่สุดเวลาลูกถามนะคะ
า
ค่ะ
ค่ะ
อธิบายตามวัยของลูกค่ะ
เออ
อธิบายค่ะห้ามไม่ได้ป้องกันดีกว่า
เออจริง
นะคะ
เนาะ
โอ้ยอนุโมทนานะขอให้พ่อแม่เปิดใจในการคุยกับลูกเรื่องนี้เพราะไม่อย่างนั้นเขาจะไปแสวงหาความรู้แบบผิดๆด้วยตัวเองค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาบอกวิธีการที่จะพูดคุยกับลูก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับพ่อแม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะพูดกับลูกยังไง
วันพรุ่งนี้ติดตามไหม
ดีมากเลย
ติดตามด้วย
ในรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงเพราะเราจะไปสัญจรที่จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ค่ะ
นะคะจะเป็นหัวข้อประเด็นนี้แหละพ่อแม่คุยกับลูกเรื่องเพศอย่างไรค่ะ
ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพวกเราจากไฟนาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ